Hi2girl Kitchen ขอนำเสนอ หมักหมูทอดกะทิด้วยกะทิสดนะคะ หอมมากๆ หอมมากๆเลย แล้วก็หมูเนื้อนุ่มมากๆนะคะ โอ้ยน่ากิน วันนี้เก๋มาแจกสูตร หมักสันคอหมูทอดกะทิแบบคีโต แคปหน้าจอกันไปเลยปะเริ่มจากรากผักชีและกระเทียมใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว สูตรหมักนี้มีเครื่องปรุงไม่กี่อย่างเองง่ายมากๆ ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยใน3ส่วนนี้จะมีพริกไทย เกลือหิมาลายัน และอิริทริทอลนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย และตามด้วยนางเอกวันนี้ก็คือน้ำกะทิที่ช่วยให้หมูของเรานั้นมีเนื้อนุ่ม หอม แล้วก็มันนะคะ เราเทลงไปนะคะ ให้ส่วนผสมนี้หมดเลย อย่าให้ติดถุงเสียดายนำส่วนผสมนะคะ มาคลุกให้เข้ากันค่ะ ก็หมักทิ้งเอาไว้นะคะ ในตู้เย็นประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง ให้หมูมันเข้าเนื้อนะคะ มันก็จะได้แบบมีเนื้อเข้มข้นเครื่องปรุงเข้าไปในส่วนผสมนั้น ระหว่างรอหมักก่อนนำไปทอด อย่าลืมกด Subscribe ให้ Two Girl ปะทอดเลยนี่ตั้งน้ำมันนะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไป ก่อนหน้านี้พอดีถ่ายแล้วนะคะ มันไม่ติดก็เลยมาเป็นระหว่างทางแล้ว จะสังเกตว่าช่วงที่ทอดอะค่ะ อย่าเพิ่งกลับหมูเนอะ ให้สุกก่อนแล้วค่อยกลับนะคะ ทีนี้ก็พอแล้วเห็นไหมคะ พอหมูสุกหั่นนะคะ แล้วก็เตรียมจัดใส่จาน คือเป็นเมนูไม้ตายไม่มีอะไรกินนะคะ ก็เอาออกจากมาตู้เย็น ลงกระทะก็ได้ หรือจะอบหม้ออบลมร้อนก็ได้ อร่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันนุ่มเข้าไปถึงสันเนื้อในแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนสนุกนะคะ กับการทำอาหารมื้อนี้ และเก๋ฝากด้วยนะคะวอฟเฟิลคีโตทั้ง3รส บ๊ายบายค่ะ
รส dark cacao ผลิตจากผง cacao และ dark โกโก้ที่เข้มข้น รสมะพร้าว คงจะเคี้ยวมัน หอมมะพร้าวแน่ ๆ เลยอะแล้วรสสตรอเบอรี่ มีเนื้อสตรอเบอรี่ฉ่ำมาก เห็นแล้วน้ำลายไหล นอกจากวัตถุดิบที่นี่ยังมีคุณภาพแล้ว โรงงานที่นี่สะอาด ปลอดภัย ได้รับมาตรฐานสากล กินขนมดีกว่า นี่เป็นเทย่าคีโตวอฟเฟิล coconut อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ นี่หวานหวานชิมอันนี้ละกัน dark cacao ใหม่ เตย่าคีโตวอฟเฟิลอัลมอนด์ไร้แป้ง ไร้น้ำตาล มีโปรตีนและโอเมก้า 3 อร่อยอิ่มนาน เตย่าคีโตวอฟเฟิลช่วงเวลาแห่งความสุข มีจำหน่ายแล้วที่ร้านสุขภาพชั้นนำ